บางนี่มันเคยเคยถือดี
มีปลาพร้อมจน สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มาพ้อกับบ่าวร่องช่องวิถีชุมชนคือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่น้องไปเบิ่ง เจ้าหา ยามตุ้มกุ้งนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิได้บ่ครับมื้อนี้ มื้อนี้พามาเบิ่งกุ้งครับมื้อนี้ครับ อยู่แถวนาปังครับไปเบิ่งดูสิเป็นจั่งใด มีแต่ต้นน้ำต้น ว่าจั่งใด เพิ่นมายามนะครับ ได้อยู่บ่ อือได้ได้อยู่ ยามไปจักหลังแล้วเนี่ย
หาหกหลังเลย
อืม
ตุ้มน้อยไม่ค่อย ถือใกล้กว่านี้อยู่
เด้ ตุ้มน้อยถึกดีก็ติ
มันขาดตัวนี้นะ
เออ ตุ้มจีนสิ่ง
เจ้าน้ำบกแล้วทั้งเครื่องตุ้มน้อยทั้งเครื่องแล้วมันกินไหนบุ เอ๊ะอันนี้บ่มี
มีแต่หอย
โอ้ยนี่กุ้งหน่อยๆตัวนึง แมวเนาะ จะไป เบิดกุ้ง
อืม
ใส่โดนแล้ว
เนี่ยใส่เทื่อหนึ่งใส่ได้จักมื้อล่ะเงี้ยนี่
โอ้ใส่ ก็ใส่ได้ซุมื้อน่ะเนี่ย
เปลี่ยนใหม่ซุมื้อบ่ บ่เงี้ยมันนี่แหม
นั่นล่ะ จะใส่เพิ่มบ่ซั่นน่ะ
นึกว่าแม่นอั่นเรามัดใส่เทื่อเดียวแล้วใส่ได้สามสี่มื้อ
โอ้ยมันก็เบิดคือกันเนาะ
ติ
อันนี้มันเพิ่นเบิดนี่
เออคันบ่ทันได้หมดคันบ่ทันได้หมดก็ใส่ไว้ได้คือเก่า
ใส่หมู่บ้าน ใส่ที่ไว้นี่ละ
ติ
มื้อแลงกัน คันมีเวลาก็มาเพิ่มเงี้ยมัน
เออ
ก็เพิ่มอยู่มันบ่เพิ่ม
ว่ามันกินมันสิหมด <laughs> พามาเลาะ เบิ่งวิถีชีวิตครับหาอยากหากินครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับมื้อนี้ครับอากาศเย็นๆนะครับเนาะ เบิ่งไก่พี่น้อง ดูไอ้ขี้ตมเลย <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งตอนสุดท้ายนะครับเนาะ
โอ้ยแล้วนี่ก็บ่มีคือกัน หากว่ามีกุ้ง
แต่คันเราไปใส่อยู่น้ำหนองใหญ่ซั่นบ่ได้แม่นบ่ น้ำหนองหมู่นั่น
จักแล้วมันทันได้ลงใส่เบิ่ง
ติ
คุณแล้วน้ำหมู่นี่เขาถึงแล้วก็ใส่
อืม มันลุยน้ำไปแล้วครับมันจะไปลุยไปแล้วมัน อากาศหนาวๆเย็นแต่เช้า แสดงว่าหลังนั้นได้ รอลุ้นเบิ่งตอนสุดท้ายนะครับ นี่เป็น แถวหน้าปังก็แล้วครับครับ น้ำเขาเจ้าบ่ทันบก ข้างอันนี้อยู่ข้าง นี่ครับข้าง นี่บ่ บ่อหอนะครับ มันกุดค่าครับ เป็นย่างเลาะเบิ่งทางนี้ครับ มีขี้ตม มันใหญ่อยู่ใกล้ครับ นี่พาย่างเลาะ เพราะมันหกหมด บรรยากาศช่วงเช้าๆครับยาม ตุ้มกุ้งครับ แถวหน้าปังเลยครับเขาเจ้าหว่านเขาแล้ว เกิดแล้วก็มีแล้วครับ โอ้หมักหอยอะไรต้นหมักหอย <laughs> สูง กองเต็มอยู่หอยสลี
หอยหลายคนดอก
เออ
หอยจุกหลาย
มีใส่สองแบบนะครับแบบ จุ่ม นี่กับแบบซิง
อยากเบิดแน่ละ ครับก่อนละ
น้ำน้ำเหมือนเราก็ลงห้วยพุ่นเด้
ลงหวยคนละบาทนี่
กุ้งสดๆนะครับ ได้ขายซุมื้อเลยแม่นบ่
ใส่ไม่ได้ให้มันนั่น
ยังมีเบิ่งครับ ถ้าช่วงนั้นที่น้ำแกงขึ้นหลายๆมันถูกดีกว่านี้แม่นบ่
ช่วงน้ำแกงเป็นไรบ่บ่บ่ได้ใส่
ติ
ใส่แต่ดัง โอ้ย ผมบ่ได้ละหอย ถือก็บ่หลายแล้วบัดนี้ อืม มันบ่ใส่หลายมือบ่ พักตั้งหลายมื้อ ว่ามันบ่ได้ บ้านเฮามัน ขายพอดีละ
คนขายหลายเจ้าบ่ <laughs> เออคนขายหลายเจ้า
หลายเจ้าเนี่ยแหละ การไปหาขายทางอื่น
อืม
ก็เลยเศร้าใส่บางหนึ่งอุ้ย ยกขึ้นพากพากหลังตุ่มน้อย
อืม มันดูไก่บ่ครับบัดนี้ คือขี้ตมไปเถอะ มันใส่หลายๆอะหลังเอามันก็สิได้หลาย
ตัวน้อย แมวนั่งซื้อเป็นไงยังเป็นมือเขา
เออ
เป็นแต่น้ำท่วมมันแพงอยู่เนาะ
อืม
หมดตัวบ่หมดก็แล้ว
<laughs> คนใส่หลายเด้ มันบ่เลาะปลาเบนปลาเบนลงไปพู้นบ่ อืม
แถวนี้ล่ะ
ครับ เดี๋ยวกลับไปเบิ่งตอนสุดท้ายนะครับ ว่ารวบ สรุปแล้วจะได้หลายปานใดมื้อนี้ ฮะ หาเพิ่นหาใส่กุ้งใส่นี่แหล้ว <laughs> วันนี้มันบ่นำไปเลยมันเป็นขี้ตมเลยบ่นำเข้าไป <laughs> สูบน้ำออกก็สูบน้ำเข้านี่ เนี่ย ข้างๆนี่ก็จะเป็นเพิ่นมาสูบน้ำออกจากหน้าปังนะครับนี่ บรรยากาศ บรรยากาศครับ
ไปทางน้ำแกงน้ำตัว
ฮะ <laughs> ว่าทายปัญหากุ้งกัน บรรยากาศครับ ทำมาหากินนะครับช่วงเช้านะครับเนาะ ครับเดี๋ยวจะพากลับไปเบิ่ง พ่อใหญ่นะครับว่าเพิ่นใส่ตุ่มนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ ถึงมืดๆอย่างไรนะครับเนาะ ทางน้องเบนครับนี่นี่ทางน้องเบน ปลาก็หลายเด้อปีนี้ก็ได้ นี่บรรยากาศเพิ่นสูบน้ำออกจาก นี่ครับพอเรา ยางยามลงไปผมเนาะอู้ทางผมครับ เดี๋ยวผมจะไปทางพี่ไป ไปถ่ายเพิ่นอยู่ทางพี่เพราะว่ารถเพิ่นอยู่ทางพี่ ทางพี่เพิ่นบ่ทันได้ยามแล้วครับเนาะ เดี๋ยวไปรอเบิ่งครับรอเบิ่งอยู่ตอนสุดท้ายนะครับที่เพิ่นเอาขึ้นไปนะครับ ก็พอเรายางกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถามมาเบิ่งกันว่าสิได้หลายปานใดนะครับ น้องๆนี่เขาเจ้าบ่ได้ห้ามแม่นบ่ครับเขาจะหาได้แม่นบ่
ว่าหา
เอ้
ตอนนี้บ่ห้ามหาปลาหาหยังได้เบิด
อืม
หากินได้
ยามหมดไปนี่
<laughs> สองคน
ติ นำไปเบิ่งกัน
สิ แรงสิได้ มีเวลาสิได้ย้าย
เออ
ย้ายแล้วบ่ย้ายบ่ได้มันบ่สุด
ย้ายไปเบิ่งใหม่เด้อ
นี่โอ้ยบ่ถือ
อย่างนี้ก็บ่ถูกติ
มันน้ำขุ่น
อืม
เป้งน้ำทับน้ำขุ่นแห้งบ่ถือ ธรรมดามัน บางหนึ่งมันถ้าได้เป้งน้ำมาทับกัน ถือตัวนี้ถือหลาย
ได้อยู่หน่อยหนึ่ง
สู้วัดคนละตุ่มหน่อย นี่ก็ถือแล้วจะได้ง่ายแล้ว น้ำกุ้งมันท่านเฮ็ด ไปใส่ ปักถึงไหนสิ บางเนี่ยมันเคยเคยถืออยู่
มีปลาพร้อมตัว
ใส่น้อง กุดข้าย่ำแรง มันถือคักตัวปลา
อืม
กุ้งก็ถือหลาย ปลาบูตัวนี่ตัวไง
ยามไหนยามช่วงใส่ช่วงไหนที่ก็ เจ้าลงแล้วนั่นบ่ไปใส่
พระเจ้าลงแล้ว
ติ
ท่านลงไปประกาศใส่แล้ว
อืม
ลงแล้วไปใส่โอ้ยปลาบูถือ เพื่อได้ตอดตัวคนนี้
นี่นะเอานี่ไปใส่นี่บ่
นี่อันนี้ไปใส่ถือปลา
เออ
อันนั้นบ่ถือปลาแล้ว
อืม
น่าหน่อย
ปลาบูน้อยตัว <laughs> ปลาบูน้อยครับ
สิได้ง่าย
ย้ายไปข้างพู้นติหนองเบนพู้นติ
พูน หาน้องเป็นทางพุ่นหน้าของกุ้งพุ่นน่ะ
เออ
บ่ถือ มันขุน ขุนแห้งบ่เขา
งวดก่อนมาถ่ายพ่อใหญ่ใสตัว <laughs> มันใส่
ช่วงนั้นถืออยู่
เออ
โอ้ยมันสิเป็นจังซี่สุดเด้อ
อืม
เมื่อนั้นเนี่ยเก่ามายามยามเช้าว่าได้หลายก็ได้ตึกแต่ตุ่มหน่อย
อืม
ตึกตุ่มมัน แต่ละรังป๊า ที่แปรจูงานพุ่นแหล้ว
เออ
นี่บ่มีมิดซีรี
น้ำบกมันเริ่มสิหมดแล้วบ่
น้ำบกมันก็ย่างอยู่
เออ
กุ้ง
นั่น
แต่ว่ามันน้ำขุ่น
เออ น้ำขุ่นก็บ่มาเข้าอีก
น้ำขุ่นแห้งมันบ่เข้า
บ่เห็นแนวกิน
จักมันเป็นจั่งใด
ครับ
มันน้ำหกเป่งเนี่ยมัน เป่งทับเป่งทับกัน แล้วแล้ว
อันนี้หมดแล้วบ่ครับ
หมดแล้ว
พอเราจะกลับนะ เอาเบิ่งจักหน่อย ส้มเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ครับกุ้งหลายๆนะครับผมก็หลายหลังเนาะร่วมกัน ได้เยอะเอาขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ติดตามช่องวิถีชุมชนด้วยนะครับนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ